รีบดูกันเลยค่ะ แนวทางคู่โต๊ดบน แอดแพนแพน แอดปรีชา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินนะคะ กับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะ ก็มาพบกันอีกรอบหนึ่งนะคะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค ตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขปังๆ เอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้ดูกันนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดแพนแพนกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมา 17 กุมภาพันธ์ก็ให้ตัวเลขมาหลัก 9 หลัก 7 แล้วก็หลัก 1 นะคะ ก็จับคู่ให้ 99 91 97 แล้วก็ 71 นะคะ ก็ให้เข้า 2 ตัวบนนะคะ นั่นก็คือ 97 นะคะคุณผู้ชม แนวทางแอดแพนแพนนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เราก็มาดูต่องวดต่อไปกันเลยนะคะ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคมนะคะ ซึ่งก็ได้ให้ตัวเลขมาหลัก 8 หลัก 6 และก็หลัก 0 นะคะ ซึ่งแอดแพนแพนก็จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือ 88 80 86 แล้วก็ 60 นะคะ แนวทางแอดแพนแพนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามนะคะ คุณผู้ชมก็จดเอาไว้ดูแคปเอาไว้ดูกันเลยนะคะ เอาไว้ไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ มีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้ดูกันแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ชอบก็จัดโลดนะคะคุณผู้ชม เราก็ไปดูชุดต่อไปกันเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดปรีชานะคะ แนวทางรัฐบาลไทย 1 มีนาคม แอดปรีชางวดนี้ก็ให้วิ่งรูดที่หลัก 5 นะคะ ชุด 3 ตัวก็คือ 853 893 950 แล้วก็ 735 นะคะ มาดูต่อกันที่ชุด 2 ตัวกันบ้างนะคะ ซึ่งก็มี 85 83 53 89 83 93 95 50 และก็ 73 นะคะ แนวทางแอดปรีชานะคะ ซึ่งก็สังเกตว่าสำนักนี้ก็ให้เลขตัวเดิมนะคะ นั่นก็คือ 8338 นะคะคุณผู้ชม ก็ไม่แน่ก็อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ 8338 นะคะ ก็แอดมินก็ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูหลายรอบแล้วนะคะสำหรับแนวทางที่ให้เหมือนกันนะคะ 8338 นะคะ ก็อย่าลืมไปจัดลอตเตอรี่กันเอาไว้นะคะสำหรับ 8338 นะคะ เราก็มาดูต่อชุดต่อไปกันเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของ แอดมาลีนะคะ แนวทาง 2 ตัวล่างนะคะงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมนะคะ ซึ่งก็ให้เด่นล่างที่หลัก 6 กับหลัก 9 นะคะ ซึ่งก็มี 96 64 68 98 97 และก็ 91 นะคะ แนวทางในท้าย 2 ตัวล่างนะคะแอดมาลีนะคะ ชอบก็จดเอาไว้ดูกันนะคะ ไปดูชุดต่อไปกันค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของคู่โต๊ดบนนะคะ 1 มีนาคมก็ให้ตัวเลขมา 2 หลักนะคะ คู่โต๊ดบนนั่นก็คือ 60 กับ 61 นะคะ ก็ตัวเลขไม่เยอะนะคะ ชอบก็จัดไปนะคะผู้ชมแนวทางคู่โต๊ดบนนะคะ 1 มีนาคมนะคะ แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะ แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ร่ำรวย มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ